ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาเหล่านี้ครับ ก็คือว่าทุกๆวันจะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Safety Talk ให้กับพนักงานฟัง แต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีครับ หลายคนก็อาศัยวิธีโดยการเข้าไปที่แฟนเพจ The Safety Coach ครับ ซึ่งผมจะโพสต์ข้อความดีๆ ทุกๆ เจ็ดโมงเช้าอะครับ แล้วหลายคนก็นำไปใช้ในการทอล์กคุยกับพนักงานทุกวัน ซึ่งผมก็รู้สึกดีใจครับที่หลายคนเนี่ยได้นำไปใช้แล้วก็ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆนะครับ คือทำด้วยใจอยากจะช่วยเหลือทุกคนครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบางครั้งบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกเปิด Facebook หรืออาจจะไม่สะดวกอ่านจากหน้าจอมือถือครับ เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยผมเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งครับ ชื่อว่า ต่างที่คิดชีวิตจึงปลอดภัยครับ เล่มนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เป็น Pocket Book จิตสำนึกด้านความปลอดภัยที่อ่านง่ายครับ สั้นๆก็คือจบในตอนเราสามารถนำไปทำ Safety Talk ได้ครับ แล้วก็เอาไปสอนเอาไปคุยพนักงานได้ครับ สามารถเปลี่ยนจากเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยจากที่คนทั่วไปมองว่าเครียด เราเปลี่ยนเป็นขำได้ครับ รวมถึงยังมีสาระแทรก ให้เกิดจิตสำนึกความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องครับ ก็เล่มนี้มีจำหน่ายที่ เอ็ม อี บี ครับ แล้วก็เว็บไซต์ อูบี ในรูปแบบของ อีบุ๊ก แล้วก็ พิมพ์เป็นเล่มสามารถสั่งซื้อได้ ทางเว็บไซต์เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ถ้ามีปัญหาใดๆก็แชทเข้ามาคุยกับผมได้ครับ สวัสดีครับ